สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามาเที่ยว วัดไตรมิตรวิทยารามซึ่งอยู่ติดกับ ถนนเยาวราช วงเวียนโอเดียนครับ เป็นวัดที่สวยงามมากและผมเองก็ไม่เคยเข้าเที่ยวไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยเคยแต่ผ่าน วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลกใช้ทองคำล้วนๆถึง 5,000 กว่าตันครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาก็ฝากเข้า รับชม คลิปกดติดตามให้ด้วยนะครับหรือใครมีโอกาสมาทางวัดไตรมิตรก็เข้าไปเที่ยวชมได้ คลิปวิดีโอที่ผมอัดลืมเปิดเสียงครับเลยไม่มีเสียงมาพูดทับเอาย้อนหลังก็ขออภัยด้วยและการเดินทางไป เยาวราชครั้งนี้เหมือนไฟป่า วิดีโอทั้งหมดไม่ได้เปิดเสียงเลยก็ชมเป็นตัวอย่างนะครับ